ได้เลย
แกเจอดีแน่
โอ๊ย เฮ้ยเฮ้ย
มาอะไรเข้ามาขวางเอาไว้
เฮ้ยลบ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 
เฮ้ย
หยุดนะ อ้าว
ตีนขวางทางดาบ
ช่างสวยแท้
โอ้ยปอดใหญ่เหลือเกิน งา
นานไปแล้ว
กูไม่ตีเขามั้งอะ
ก็มึงไปจองแข่งเขาทำไมเล่า
แท้
ยัง
อีกคนสุดท้ายก็แก
เอ้ย
ส่วนอีนี่เป็นตุ๊ด
เออ
ไม่ได้เป็นตุ๊ดค่ะ
สวยสุด
ปิดวาจาเดี๋ยวนี้กูไม่ได้เป็นตุ๊ด
เป็นไร
กูเป็นกระเทย
เหมือนกัน
LGBT เฉยๆนี่พวกคุณเป็นใครกันเนี่ยฮะนี่ทำแบบนี้ทำไมรู้หรือเปล่าว่าฉันเป็นใครดูสิรู้หรือเปล่าว่าพวกคุณเนี่ยไล่ปลุกปั้มใครเอ้ยไล่ฆ่าใครมานั่นน่ะพี่ชายของฉันเองเป็นพี่ชายที่ฉันรักมากที่สุดในสามโลกยุงไม่ให้ไต่ไรก็ไม่ให้ตอมถ้าพวกคุณไม่ยุ่งกับพี่ชายฉันเนี่ยก็ต้องข้ามศพฉันไป
เล่นเรื่องอะไร
เฮ้ย
ก่อน
ฉันไม่ได้อะไรปะเอ้ยฉันไม่ได้อะไรค่ะเฮ้ย ฉันไม่ได้ทำอะไร ถามว่าเฉย
ฉันเพื่อนเล่นด้วยเหรอฮะ
ก็เป็นเพื่อนที่ฉันเล่นมันเป็นไร
ฉันไม่ยอมเล่นกับพวกเธอหรอก
เอ๊ะ
เป็นบ้าหรือยังไง
เป็นตลกแต่ยายคนนั้นบอกนี่เป็นพระเอก
อย่าไปยุ่งกับเขา
ลายาพี่เคลียร์เอง
เขาล้อเลียนฉันจ้ะ
นี่มึงเป็นใครอย่ามายุ่งกับน้องกูอย่างนี้ได้ยังไงไปไกลๆฮะ ไปให้ไกลๆเลย
อีกทีนึงอีกทีนึง
มึงเป็นอะไร
เฮ้ย
เดี๋ยวขัด
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
เดี๋ยว
ลุกขึ้นมามึงเป็นอะไรลุกขึ้นมาสิเป็นอะไรอย่ามายุ่งกับน้องกูแบบนี้มึงเป็นอะไร
เออ มันน้อยไป
น้องกูเป็นถึงผู้หญิงมึงมาดิ มาดิมึงเป็นอะไรฮะ มายุ่งกับน้องกูอย่างนี้ได้ไงน้องกูเป็นผู้หญิง
โอ้
อยากแล้วอยากแล้ว
พี่
ไปไหนมึงมานี่ไอ้เบลมึงถีบกูกี่เรื่องแล้ว
เล่นจริงจังเลยเฮีย
อะไรเนี่ย
เขาเป็นผู้หญิงให้เกียรติเขาหน่อยสิ
เออ
เขาให้เกียรติเราขนาดนี้แล้วเราต้องให้เกียรติเขาบ้าง
อ๋อเป็น
ใช่เด็กหลังจากนี้จะให้เกียรติมากๆเลย
ให้เกียรติกูเหรอ
เกียรติพวกกูเนี่ยอยู่กับกูแท้ๆยืนมองกูเฉย
มาเคลียร์กูให้จบมาเคลียร์กูให้รู้เรื่องเลยนะ
ใจเย็นใจเย็นก่อน
ใจเย็นก่อนนะครับ
กูก็ใจเย็น
ขอบคุณ ขอบคุณนะ
ขึ้นของมันขึ้น
ก็ขอโทษไงค่อยๆพูดค่อยๆจา
ไม่ได้กูเป็นคนอารมณ์ดีโมโหง่าย
ไม่กล้าแล้วอะ
เขาจะพูดแล้วว่าเป็นคนอารมณ์ดี
หนูไม่ทำเลยนะพี่ เมื่อกี้หนูแค่หยอกพี่เล่นเฉยๆ
อะไรนะ
หนูแค่หยอกพี่เล่นเฉยๆ
เดี๋ยวหยอกบ้างได้เปล่า
เอ้ย
หนูเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ดีมากๆเลยนะ
แหมพี่มองน้องครั้งแรกพี่ก็รู้ว่าน้องอารมณ์ดี พี่รู้
เดี๋ยว
ว่าเธอเนี่ยเป็นคนอารมณ์ดี หนูหลบหน่อยเด็กขนอน
หนูแค่หยอกเฉยๆนะพี่คะ
ไม่ต้องหยอก
เดี๋ยวก็เรียนดู
ค่อยๆพูดจะนั่งเฉยๆช็อตเนี้ยให้นางเอกเขาพูดหนูไม่ต้องพูดนะเล่นลิเกหันหน้าออกหาคนดู
คือว่า
ไม่ต้อง เงียบ
นี่เหรอ คือว่า
เดี๋ยวที่นี้กูให้สอนรามเลยนะ
ไม่เอาเดี๋ยวถุงเท้าเลอะ
เอาไงก็เอาเลย
ทำไมอ่ะ
นิ้วกลางกูออกมาหายใจแล้ว
ซื้อใหม่บ้างสิ เดี๋ยวก่อนสิครับคุณ
มาไล่ฆ่าพี่ชายฉันทำไม
คุณใจเย็นๆก่อนนะสูดลมหายใจเข้าลึกๆใจเย็นๆใจเย็นๆเราเพิ่งเจอหน้ากัน
คนดีคนร้ายก็ไม่รู้
จะไม่ให้ผมพูดบ้างเลยเหรอ อ๋อคุณเนี่ยเหรอที่ชื่อแก้วอ่ะคนเนี้ยนะ
อันนี้ไม่แก้วนี่แก
ว่าผอมลงไปเยอะเลย ขอเราพูดบ้างได้ไหม
คุณเป็นใครกันเนี่ยฮะ
คุณครับ <laughs> ผมจะแนะนำตัวให้คุณผู้หญิงทั้งสามคนได้รู้จัก ว่าผมเป็นใคร ผมเองมีชื่อว่ามินทรา เป็นสายเลือดของเสด็จพ่อโลกนารายณ์แห่งแผ่นดินไทยใต้
นี่มันคุ้น เอ๊ะ พี่ ใช่คนนี้หรือเปล่าที่เขาว่ากันว่าดุดุแล้วก็ชอบฆ่าคนด้วยนะ
คนนินทาใครว้าย ใช่เลย อุ๊ยถือว่าชื่อคนหนูมาก
เออ คือหม่อมฉันมีชื่อว่ามาลัยเพคะ
มาลัย
องค์มินทาที่เป็นเจ้าใช่ไหมเพคะ
ใช่เราเป็นไม่ได้หรอกเราทุนน้อยน่ะ
ฮะ
ไม่ใช่เจ้าอย่างนั้น
เออ
อ๋อ
เจ้า
ก็ เป็นเจ้าแผ่นดินไงเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน
ใช่จริงๆด้วย
จากแผ่นดินไทยใต้
ถ้าหากว่าไม่มีอะไรแล้วงั้นพวกหม่อมฉันลาละจ้า
เดี๋ยวก่อนสิ จะไปไหนกัน ยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะมาลัย มีอะไรหรือเปล่า แต่ว่าเราดูรู้เลยนะพอมาลัยรู้ว่าเราชื่อมินทรา มาลัยแสดงอาการกลัวออกมาแบบนี้ ไปได้ยินอะไรมาหรือเปล่าบอกเราได้นะ
หม่อมฉันพูดได้จริงๆเหรอเพคะ
พูดมาเถอะอย่าพูดผิดก็พอ
คือว่าหม่อมฉันน่ะไปได้ยินคนอื่นเขาลือกันทั่วว่าองค์ราชบุตรมินทรามีนิสัยที่ดุร้ายและถ้าหากว่าใครทำอะไรให้พระองค์ท่านไม่พอใจพระองค์ก็จะสั่งฆ่าทันทีเลยและเมื่อสักครู่นี้หม่อมฉันน่ะด่าว่าพระองค์ท่านไปเต็มที่หม่อมฉันไม่ถือเพคะ
อ๋อ
เขาต้องพูด
ไม่เป็นไรหรอกมาลัย เราเข้าใจเลยนะมาลัยได้ยินคนเขาร่ำลือกันแบบนั้น แต่จริงๆแล้วมันก็มีเหตุผลนะ มาลัยได้เจอกับเราตัวจริงเสียงจริงแล้วและก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับเรามินทราด้วย
เพคะ
มาลัยคิดว่าเราเป็นอย่างที่เขาลือกันหรือเปล่าล่ะ
ก็ไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเลยเพคะ แต่ว่าเราสองคนก็เพิ่งจะเจอกันครั้งแรก ยังไงหม่อมฉันก็ยังไม่ไว้ใจพระองค์ท่านอยู่ดีนะเพคะ
เอา
แสดงว่าเขาไม่ไว้ใจ เพราะว่าเขาได้ยินชื่อว่าเราเนี่ยดุว่าเราเนี่ยโหด
เขากลัว ใช่
เขาก็เลยไม่กล้าเข้าใกล้ที่พระองค์ท่าน
งั้น เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะมาลัย
ได้เพคะ
ไม่รีบไปไหนใช่ไหม
ไม่เพคะ
ทำยังไงดีอ่ะ
เราต้องหามุมอ่อนโยนให้เขาเห็นดิ
แต่ว่า เราเจอมาลัยครั้งแรกก็รู้สึกตกหลุมรักเลย แล้ว
เฮ้ย
เขาเรียกว่าความรักใช่ไหม
เราก็ร้องเพลงรักๆให้เขาฟังที่
แล้วเราจะไปร้องยังไงเล่าเราไม่เคยมีความรักมาก่อน
เราร้องเพลงที่แบบว่าลึก
มาลัย แต่มาลัยเขาไม่เชื่อใจเราด้วยอ่ะเราจะทำยังไงดี
เราร้องเพลงไง
เพลงอะไร
เพลงจีนลึกซึ้ง
เพลงไทยยังไม่รอดเลยจะให้เราร้องเพลงจีน
นักกวีเมืองจีนเนี่ยเขาเยอะแยะนักปราชญ์
อ่ะ
เขาเปรียบเทียบไว้หลักแหลมมาก
ร้องก็ร้องเพลงจีนก็เพลงจีน
เพลงจีน
เดี๋ยวมันสอนเดี๋ยวมันสอน
จะให้ร้องยังไงก็ร้องมาแล้วกันเดี๋ยวร้องตาม
หันหน้าไปหาเขา แล้วเราก็ตั้งสติให้ดีหายใจเข้าลึกๆ พอ สติของเราว่างแล้ว ท่องออกมาเลย
หายใจออกได้ยัง
เอาออกเลยออกด้วยออกด้วย
เดี๋ยวก็ตายกันพอดี
ไม่ตาย
ผมหายใจเข้าอย่างเดียว
พอเรามีสติแล้วเราก็ท่องออกมา นะโมเยโมเรนนันเทียวมีเสียงเทียวทำตรงเทียวตะโมเสียงเทียวเทียวเทียงเทียงที่มีเฮ้ย
อะไร มึงมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมไง
เอากูสวดไล่
อีนู่นก็ยืนเคาะใหญ่นู่น
ไม่ใช่ไม่ใช่เพลงจีบแล้ว
ไม่ใช่เพลงจีบ
อืม
เป็นเพลงญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย
เพลงโอ้โห
เพลงรักๆของญี่ปุ่น
เปลี่ยนจากจีนไปญี่ปุ่นนะ
อ่ะฮะ
อ่าเพลงรักเลยเพลงรักญี่ปุ่น
เพลงนี้ดังมากเลยสมัยที่โกโบริกำลังดัง
อ๋ออ่าเคยดูอยู่เคยได้ยินอยู่
มองหน้าเขา
โกโบริโกโบริ อ่ะสมาริน
ตนนาโอมานิสุนาโกมารามาริคาริสุกบาริทินาตามิสะอิระกุเนโต ตามิสเนเนียงพระที่สดังตรอย เออไม่เจอจริงสรา อังอังอังโตเตมาดาอิซุกิ
โดละเอมอน
โดราเอมอน
บ้าปะเนี่ย
อ๋อโดราเอมอนเป็นลูกโกโบริเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้ยนี่ก็ตามมัน
เราคนมีความรักนะหัวใจมันเป็นสีฟ้า
เอ้า แล้วมันไม่เกี่ยวกันเลยเนี่ย
โดเรมอนตัวสีฟ้า
ไม่รู้จะ
เราร้องเพลงรักๆให้เขาฟังดีกว่าเพลงไทยเรานี่แหละเข้าใจง่าย
ใจส้ม
เออ
ก็น่าจะร้องเพลงไทยตั้งแต่แรก
อะไรนี้แต่เราต้องคุกเข่าเปรียบเสมือนว่าเราสารภาพรัก
เออ
ได้เลย
คุกเข่านะ ขอความรักเขา
ควรจะทำอะไร
ไอ้ทำมืออย่างนี้เหมือนประมาณเหมือนขอมือเขาขอมือ ขอ แล้วร้องเพลง
เฮ้ย
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
อย่า
แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเป
หายมันลาบวชไง
ควรคิดพินิจ
โอ๊ย
คุณ
จะซึ้งแล้ว
ยัง
อ่ะ
มันได้ที่ไหนเล่า
เดี๋ยวทำให้ดูดีกว่า
อย่าแกล้งเราสินี่
ทำให้ดู
เขินมาลัยเขานะ
ทำให้ดูดีกว่า
เดี๋ยวเขาทำให้ดู
เอาก็ได้ ถ้างั้นทำให้ดูทำให้ดีๆนะ
จ้ะ
เดี๋ยวเราจะได้จำทุกอย่างเลย
เดี๋ยวทอดปลาป่าให้เจ๊เขาสักดอก
ใจบุญสุนทานซะด้วย
เจ๊เหรอ?